สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนเรื่องจากภาพ ซึ่งการเขียนเรื่องจากภาพนั้นจะเป็นเช่นไร เราไปดูกันเลยครับ การเขียนเรื่องจากภาพคือการเขียนถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด จากภาพที่อาจจะมีเพียงหนึ่งภาพ หรือมากกว่านั้นก็ได้ ขั้นตอนการเขียนเรื่องจากภาพ 1. เราต้องสังเกตสิ่งที่มีอยู่ในภาพโดยละเอียด 2. หาแนวคิดที่ได้จากภาพนั้น 3. นำสิ่งที่มีอยู่ในภาพมาเชื่อมโยงกับแนวคิดที่ได้จากภาพ และสุดท้ายก็สรุปข้อคิดตั้งชื่อเรื่อง สูตรการเขียนเรื่องจากภาพง่ายๆก็คือ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ใครก็คือตัวละครที่มีอยู่ในภาพ ทำอะไรก็คือกิจกรรมจากในภาพนั้น ที่ไหนก็คือสถานที่ในภาพว่าสถานที่นั้นเกิดที่ไหน เช่น ที่บ้าน ที่ป่า ที่จังหวัด ที่แม่น้ำ เมื่อไหร่ก็คือเวลา เวลาในภาพนั้นมันจะเป็นเช้า สาย บ่าย เย็น อย่างไร อย่างไรดูที่กิจกรรมจากภาพว่าการกระทำนั้นมันเกิดผลอย่างไร การเลือกใช้ถ้อยคำภาษาที่การนำมาเขียนจากภาพก็คือ ภาษาต้องง่ายต่อความเข้าใจ ภาษาสุภาพ ไม่กำกวม ไม่ใช้คำทับศัพท์ ไม่ใช้คำภาษาพูด ไม่ใช้เครื่องหมายวรรคตอน เขียนเป็นประโยคหรือวลีที่เข้าใจง่าย อ้าว ภาพนี้เราจะเขียนเรื่องจากภาพอย่างไร เหมือนเดิม เราต้องดูที่ว่าใคร ใครคนแรกก็คือ เด็กผู้ชายคนที่หนึ่งขยันทำการบ้านและอ่านหนังสือ คนที่สอง เด็กผู้ชายคนที่สองเล่นของเล่น และตัวละครคนที่สามก็คือเด็กผู้หญิง เห็นเด็กชายทั้งสอง จึงเกิดความคิดว่าคนที่ขยันทำการบ้าน ขยันอ่านหนังสือ ก็จะสอบได้ คนที่มัวแต่เล่น ไม่ขยันอ่านหนังสือ ไม่ขยันทำการบ้าน ก็จะสอบตก แนวคิดของภาพนี้ก็น่าจะเป็น แนวคิดของภาพนี้ก็คืออะไรครับ ความขยันหมั่นเพียรนั่นเอง เป็นไงครับนักเรียน คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมเมื่อเราได้แนวคิด เราได้ตัวละคร เราก็นำมาเขียนเป็นเนื้อเรื่องเลย ครูก็มีเนื้อเรื่องตัวอย่างไว้ให้ดังต่อไปนี้ครับ ในเวลาหลังเลิกเรียน ระหว่างที่รอผู้ปกครองมารับ พลอยเดินผ่านมา ที่นั่งรอรถบริเวณหน้าโรงเรียน เห็นเอเพื่อนในห้องนั่งอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ แต่บอยกำลังนั่งเล่นของเล่นอย่างสนุกสนานพลอยจึงคิดในใจว่าผลการสอบปลายภาคของ A คงได้คะแนนเต็มเพราะ A มีความขยันหมั่นเพียรส่วนผลการสอบของบอยคงไม่ผ่านแน่เลยเพราะบอยไม่ขยันอ่านหนังสือพลอยจึงเดินเข้าไปชวนบอยอ่านหนังสือเด็กทั้ง3คนอ่านหนังสือกันทุกวันผลการสอบปลายภาคออกมา A บอย และพลอยสอบผ่านทุกคนบอยจึงขอบใจพลอยที่เตือนให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน สรุปการเขียนเรื่องจากภาพก็คือ 1. เราต้องสังเกตหาแนวคิดจากภาพให้ได้ สังเกตภาพแล้วหาแนวคิดภาพแล้ว แล้วก็เอามาเขียนแนวคิดนั้นควรทำเพราะอะไรไม่ควรทำเพราะอะไรนะครับ